สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ค่ะ ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าราคากลางของยางแต่ละชนิดจะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างค่ะ เริ่มเลยสำหรับน้ำยางสดนะคะ 80 บาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่นก็ยังอยู่ที่ 77 บาทนะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 86 บาท 88 สตางค์ ปรับลดลง 47 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 83 บาท 88 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 90 บาท 55 สตางค์นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 54 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 87 บาท 55 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 59 บาท 15 สตางค์ ปรับลดลงอีก 15 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 56 บาท 15 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 29 บาท 56 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นอีก 8 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 26 บาท 56 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% 32 บาท 41 สตางค์ ปรับลดลง 8 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 29 บาท 41 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% 38 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง 9 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 35 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยเครปนะคะ 41 บาท 34 สตางค์ ปรับลดลงอีก 10 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 38 บาท 34 สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ค่ะ 3 ตุลาคม 2567 ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางทุกๆท่านด้วย ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะคะ อีกไม่นานก็กรีดยางได้แบบที่ไม่มีอุปสรรคนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เช่นเคยค่ะ